เฮ้ยมื้อนี้คือสมบูรณ์คักแต่เห็ดนี่ เฮ้ยเต็มไม้เต็มมือเพิ่งขมิ้นเลยเพิ่งข้าวเจ้าใหญ่จ้ะ เฮ้ยยังขาใหญ่เลยจ้ะ เฮ้ย พี่ดอกนี่ คักแห้งจ้ะ ดีดีคักเนาะ เฮ้ย ปิดขึ้นเนาะที่ฝน
จ้า
ที่สูนเพิ่นนั่นนะ
จ้า
เดี๋ยวสิปิดไว้อีก เฮ้ย เป็นกอเลย ดอกแข็งดี ทิ้งเรื่อยๆเลยจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีในเสาร์วันที่29เมษายน68จ้ะมื้อนี้ก็มากับบรรยากาศฝนตกในตี 3พุ่นจ้ะมาลุ้นมาชมกันว่าซับฝนที่โศกสีมันว่าจ้ะแต่ว่าตอนนี้เข้าก็พอแล้วจ้าพี่ อุ้ยแข่งถือฝนให้งามจ้า เอาเลยบ่ เห็ดบดดินจ้ะ เปิดประเดิมด้วยเห็ดบดดิน เอ้ยเสียงจะเปลี่ยนจ้ะพี่น้องฝนตกแห้งหลายมานำทาง เฮ้ย
เมื่อวานเฮาย่างหาก็บ่เห็นเนาะจ้ะ
เมียนจะไปตองให้หมดนะ
จ้า ฝนตกปลาซุ่มเนาะจ้ะ
จ้ะ อ้าวเห็ดผึ้งจ้า พี่ โอ้ยดอกนี่ งามแฮะ พอเรื่อยๆเลยจ้ะ โอ้ยดอกเป็นจีสีใหญ่เนี่ย ดอกนี้แบบสวยเลยจ้ะ โอ้ยดอกนี่ คักแฮงจ้ะ โอ้ยมื้อนี้คือสมบูรณ์คักแต่เห็ดนี่
อยู่ไกลๆกันแต่เฮาบ่เห็นเนาะจ้ะ
จ้ะ ป๊าด ดอกใหญ่เพิ่น ตะกล้อง
โอ้
ย เอาไปหมานแล้วอันนี้หมานแล้ว เอ้ย แกงแซ่บแกงแซ่บจ้ะ เฮ็ดในกระตาสะฝนหมานแล้วเด้อจ้ะบัดนี้ ป๊าด เอาอีกแล้ว โอ้ย พอดีคัก บานนี้ คุณน่ะ สุดยอดเลยจ้า เห็นเรื่อยๆเลยจ้า
เห็นอีกแล้วจ้ะ ใส่จ้ะ
กล้องได้ภาพบ่
โอ้ย ดอกเห็ดเนาะจ้ะ
เอาเลยเนาะ โอ้ยบ่ได้เฒ่าเด้อจ้ะนี่ กำลังใหญ่เต็มที่ โอ้มันมันมัน บุ้ย อันนี้ สิมาแต่เช้าแต่น้อมื้อ เฮ็ดขึ้นเนาะสิฝน
จ้า
หาวแห้งเฮ็ดก็ได้ ตาเป็นดอกใหญ่
ไม้เดียว
เต็มตาเลยจ้ะ
ไม้เดียวบ่ทันได้ไปไสอยู่จ้ะ
เจออีกแล้ว แบบว่าต่อเนื่องเลยจ้ะ โอ้ยยังเรื่อยๆเลยจ้ะ มีดอกน้อยพร้อมเอาไว้เนาะ
จ้ะ
ตัวนี้พรางด้วยใบไม้เล็กน้อย ใช่ตะก็โอ้ย อ่อนซ่อนจ้ะอ่อนซ่อน
มาพอเฮ็ดหยังจ้ะที่นี่
เฮ็ดหินที่ละจ้ะพี่ เฮ้ย พี่อีกตะก็ เฮ้ย คุณ เอาใส่ก่อนนะ เอาบัง งามแฮง
บ่แม่นมื้อนี้สิไม้เดียวจอดบ่จ้ะ
ย่านอยู่จ้ะนี่ พี่ ไปอวยข้างหน้า พี่ โอ้พี่น้องจ้า ดอกเห็ดแม่ เฮ้ย แพ็คคู่ จ้ะ มีทั้งพี่บ้านนี้ เห็ดนี่อยู่เบื้องเดียวกันเลยจ้ะ เฮ้ย คักแฮงเด้อ อุ้ย ดอกงามแฮง เฮ้ย เต็มไม้เต็มมือดีแฮง เห็ดดินป่านี่คืองาม พี่ สุดๆ
ดอกน้อยเป็นจ้ะ
ใช่ นั่น นี่ งาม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  เป็นกอเลย นี่ คือคักเถอะล่ะ โอ้ย สมบูรณ์สมบูรณ์ บดดินจ้ะ โอ้ย โอ้ย ยานที่สูนเพิ่นนั่นนะ
จ้ะ
เดี๋ยวสิปิดไว้อีก แดงใหญ่แดงงามจ้ะพัน โอ้ยสูนกองตัวหลายๆจ้ะ
อุ้ย
โอ้ดอกหน่อยหลายเนาะ
จ้ะ
เห็ดบดดินจ้ะ งามคักงามแน่ ขนาดไฟไหม้จะเพิ่นอยากออกจ้ะ สมบูรณ์คัก โอ้ย นี่ยังขาใหญ่เลยจ้ะ ถึงแดงงามแดงใหญ่จ้ะ อ้าวพอกันช้าไป โอ้ยเนาะ หาจนว่าได้จากเมื่อวานตรงนี้ก็บ่เห็นเนาะ
จ้ะ
ไปต้มหนาหลาย
โอ้ยเป็นแต่จูมใหญ่เนาะจ้ะ
โอ้ยดอกนี่ติล่ะ โอ้
อุ้ย
ย สุดยอดไปตำปุน แซ่บ
มาพี่จ้ะ
ๆ
เห็ดหลังเขียว เอาได้บ่เนาะนี่
โอ้ยได้แล้วเนาะ
ปาดเอา
นี่
ขาเป็นไง
โอ้ เนาะ ซ้อนสาม นี่จ้ะ อุ้ยจูมเพิ่นจ้ะเพิ่น มา เพิ่นเขาน้อย จูมเบี้ยจูมเบี้ยโอ้ย มาพี่มาพี่ นี่ไงคักเลย ดีดีคักเนาะ
จ้ะ
เออใช้ได้จ้ะ
พี่จ้ะอีกดอกหนึง
เอาไปเอาได้อยู่ล่ะ
อยู่ใต้มือก็มี
โอ้ยบ้านนี้
โอ้
แตกจ่อย สันติล่ะแข็งก็แข็ง ตาก็อยู่โลดอุ๊บ โอ้ยเขียวงาม จ้ะ พี่ มียาอยู่จ้ะ บ้านเถาเด้อจ้ะยังพอดีอยู่ จะฟังเห็นเรื่อยๆเลยจ้ะ เป็นหมูอยู่จ้ะบดบนดิน ปุ่น ป่า พี่ ถ่ายแน่บ่ได้ถ่ายแน่เด้อจ้ะ เฮ็ดเพิ่นยายเนาะ
จ้า
หมูใหญ่แฮง บดดิน เป็นยายอยู่จ้ะ ใส่ตะเกาะ
พี่จ้ะ
ก็คนเจียมเห็นคนละหม่อง พี่ตะเกาะแม่นเด้อพี่
ดอกน้อยเป็นจ้ะ
ทั้งน้อยทั้งใหญ่เนี่ย นี่ นี่ นี่เห็ด เหยียบด้วยนะ นี่มันคักจ้ะ ดู ถือหมองเนาะ
จ้า
มันแต่สัก
นี่จ้ะ
ฝุ่นตะเกาะ ฝุ่นเงา คุดๆกันอยู่ มีจัง มีแต่เห็ดจ้ะ มาพี่บัด พี่ข้างนอก งามเนาะ ไปละสิ
โอ้ย
อ้าวเหยียบก็มี
อุ้ยแป๊บนึงนะจ๊ะค่ะเครือ
งามเนาะตา
อุ้ย
บางอีกแล้ว ขอโทษขออภัยหลายเด้อจ้ะ ฝนเห็นจะใส่อีกเนาะ
พุ่นเลยจ้ะ
ใส่โอ้โห
อยู่ทางในอยู่
พูดแบบงามเนาะ
นี่ดอกน้อยเพิ่น นี่ต้นตัว สะพนเก็บเห็ดเก็บบ่เบิดเด้อจ้ะ ข้างต้นไม้มองเก่า
เดี๋ยวเอาถึงก่อนจ้ะนี่
อ๋อ
แมนไปเลย เฮียถิ่มก็มี
พุ่นเด้อจ้ะ
นั่นทีละ
นี่บัง
ตัวนั้นจะเอาเนาะ
จ้ะ
อู้เดี๋ยวสองดอกคนนี้เอาไปเอาตัวนั้น
ออกมาเลยจ้ะ อุ้ย
ใส่ เห็ดบ่
บ่จ้ะบังใหม่ๆอุ้ยนี่นี่นี่
โอ้ย
มันเป็นเหยียบไปแล้วบ่จ้ะ
ทีละ ใส่อีกตัวก็
อยู่พี่จ้ะอ้าวบ่แม่นเหยียบเห็ดกันแล้วบ่จ้ะ เฮ้ยอยู่พี่จ้ะ
งามงามงาม งามเนาะ
จ้ะ อยู่พี่จ้ะ
บ่ นี่คนละดอกบ่
ดอกเดียวกันละจ้ะ
อ๋อ หมูใหญ่ เก็บจนว่ายังพันได้เบิดอยู่จ้ะ เอ้ยเห็ด เอาพี่ไปเลย เอา เฮ้ย นี่นี่นี่ตะเกาะ
โอ้ ย
ดอกแบบใหญ่เลยตะเกาะ นี่ เอ้ยบัดนี้ เห็ดทั้งนั้น น้องก็ออมขางออมเอวอยู่จ้ะ ดักเอา เอ้ยเห็ด เดี๋ยวตะกอนมัน พี่อีก นั่งนี้ตะเกาะ พี่อีก นี่ไงพี่ ตอนมาไปทางผม อ้อมอ้อม อู้เนี่ยเอาตัวไหนกันมา ต้องเหงาเลย มาสิ เห็นบ่
เห็นจ้ะ
มันจ้ะมัน ลามไปเลยเนาะ
จ้ะ ทางพี่ก็แม่น ทางให้อีก
แม่นบ่เด้อ
จ้ะ อุ้ย เป็นปลาเลยจ้ะ แม่นพากันเหยียบเห็ดแล้วบ่จ๊ะ
คักเนาะ เห็ดตัวนี้
เบิ่งย้อนในกระตาเฮาจ้ะ
ตะกองเอ้ย เห็ดไหม จ้ะ ฝนมาเลาะคุจินูน เห็นเห็ดจ้ะ บ่ได้เอามีดตัดเด้อจ้ะ นั่นเลย โอ้ สามเลยอยู่นี่ ดอกแบบงาม เฮ้ย เห็ดจีนูน โอ้ เห็ดอดบ่ได้จ้ะ เอาอีกก่อน จักหยก มา ไปเตะ ไปเตะ คือดอกง่ายแท้ เอ้ยเนาะ มันขาดซะเนาะ เห็นบ่ โอ้ย อ่อนซ้อนเห็ดบดดินได้ เห็นบ่
เห็นจ้ะ แต่ใบตองดอกแบบง่าย
ว้าย เอ้ย โอ้ย หันมันเหยียบแล้วบ่ ตะกองเอ้ย นี่ ตะกองเอ้ย เห็ดยังน้อยๆ อยู่เนาะ
จ้า
พี่ เห็นบ่
นี่เลยจ้ะ
ใส่เนาะบัด
อยู่ใต้ไม้ โอ้ย โอ้ย ไม่เต้ง
โอ้ <laughs> คือดอกหน่อย
นี่จ้ะทางนี้ก่อน
โอ้ยนี่จ้ะ สาวฝนกระสูนจนดมเบิดเลย มือขี้ลายในเด้อจ้ะโจกินู่น เอาผู้สุยางเลยมื้อนี้ ว่าแต่เห็น
ไปหาบ่ได้ถ่ายแล้วจ้ะ
ทางไป
ถ่ายไปเก็บเห็ดจ้ะมันนี่
นี่นี่นี่ ไกลๆเพิ่น เฮ้ย เบิ่งเด้อจ้ะพี่ แล้วก็ นี่อีก
โอ้ยดอกมัน
จุ่มเดียวเนาะ เอาเพิ่นใหญ่เบิดนี่เอานี้บ่ได้บ่เบิดจ้ะ ให้เพิ่งขมิ้นเลยเพิ่งข้าวเจ้าใหญ่จ้ะโอ้ยท้องเหลืองอวยห่วย มันสิหาหมู่เพิ่นอยู่เนาะตัวนี้ปิดไว้จ้ะ เห็ดบดดิน เห็นแล้วเพิ่นเห็นนี่พี่พี่พี่เอาพี่ก่อน เอาตะกล้องโอ้ยน่ะได้ผู้เก็บนี่ งามเนาะ
จ้า
ดอกแข็งดี บอกว่าตากล้องไม่เห็น
แม่นจ้ะ
นี่เห็นแล้วคืองอ โอ้ย เนียนเบิดเลยจ้ะ จะเอาหมดแดงจะเอาจีนูนจ้ะมื้อนี้จะไปทายเบิ่งเนาะ
จ้า
เอาก็สุยางนะสะฝน ว่าได้เฮ็ดไว้แห้งจ้ะมื้อนี้ บดดินเพิ่นก็ใหญ่ เฮ็ดอยู่ใต้ใบตองพี่พี่ข้างพี่ ตะกองแล้วบัด อุ้ยเฮ็ดคืองามแต่ห้องนี้ ยอดจ้ะ อุ้ย เชื่อเนาะ ตัวนี้ก็เป็นเห็ดบดดินเลยจะคักแห้งตาย นี่ มันจะเฮ็ดกำลังโผล่ใบตอง จะเป็นดอกใหญ่ ไป เดินไปกันให้เลย โอ้ยพี่พี่พี่ นั่งกระจกเลยเห็ดนี่ หมอฝนตกใส่เพิ่นได้จ้ะ
ใส่อีกจ้ะ โอ้นั่งใส่เลยจ้ะ พี่อีกจ้ะ
นี่บ่
อีกเจอกันเลยจ้ะ
โอ้เห็นคนละดอกด้วยนี่ สะฝนพาพี่พ่อน้องมาเบิ่งความหมานมันนี่จ้ะมานแต่เสาเลยจ้ะเห็ดเผิงก็มีแต่งามๆมานเห็ดเผิง ขาลายแล้วก็เห็ดเผิงตัวนี้บางคนก็เอิ้นเห็ดเผิงเขาจ้ะพี่น้องนี่ ตัวนี้เป็นเห็ดเผิงขมิ้นใหญ่หรือเห็ดเผิงเขาใหญ่จ้ะเขาน้อยก็มีจ้ะแต่ว่าหูหลักๆของเฮาบดดินเต็มกระตายใหญ่เลยจ้ะมันนี่มานสุดยอดอลังการเลยจ้ะจ้าชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามชีวิตเฮ็ดในเด้อจ้ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้าถ้ารุ่นในคลิปต่อไปว่าจะคุณพาพี่พาน้องไปหาเห็ดชนิดใดอีกจ้าสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีจ้า